สายลมของพระองค์ พัดพาพระพรเข้ามาในชีวิตของเรา ในวันนี้ ในเวลานี้ เชิญพระองค์สำแดงพระสิริของพระองค์ สำแดงพระสิริของพระองค์ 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 สิ่งใหม่กำลังเคลื่อนเข้ามา พระพรใหม่กำลังเคลื่อนเข้ามา ในฤดูกาลใหม่ เปิดออก เปิดความเข้าใจให้กับเรา เปิดความเข้าใจให้กับเรา เปิดความเข้าใจให้กับเรามากขึ้น ให้เราเข้าใจ เปิดความเข้าใจให้กับเรา เข้าใจในพระวจนะของพระองค์ เข้าใจในถ้อยคำของพระองค์ เปิดออก เปิดออกให้เราเข้าใจ เปิดออกให้เราเข้าใจความรักของพระองค์ เปิดออกให้เรารู้ว่าเราควรอยู่ที่ใดในเวลาใด และควรพูดสิ่งใดเมื่อใด ให้เราเป็นผู้ที่รู้กาลเวลาของพระองค์ ให้เราเป็นแสงสะท้อนของพระองค์ ให้กับคนในโลกนี้